สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็กลายเป็นเจน3แล้ว กลายเป็นหน้าไปแต่งงานกับไอ้หัวหอมเลย รูปก็มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำให้สัตว์เลี้ยงมาอยู่กับเรานะครับ คือตอนนี้เราจะยังไม่มีสัตว์เลี้ยง เห็นไหม สัตว์เลี้ยงจะมาอยู่หน้านี้ของเรานะครับ ส่วนหลังบ้าน โอเค ขั้นแรกเลยก็คือเราต้องไป หา ของครับ ของเล่น ซึ่งของเล่นนี้หาได้ตาม ห้างสรรพสินค้า tama นะครับ เนี่ย ไปที่ห้าง ของเล่น ของเล่นคืออันไหน อาจจะอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้เครื่องประดับ ของเล่นคืออันนี้นะครับ เนี่ย สัตว์แต่ละตัวก็ชอบของเล่นไม่เหมือนกัน โอเค ซื้อไปอันนึง ผมซื้อไปแล้ว เวลาถ้าเราอยากให้สัตว์เลี้ยงมาหาเรานะครับ เราเลือกไปที่กล่องนี่เลย กล่องของเล่น แล้วก็เลือกของเล่น อันที่เราจะเอาไปล่อสัตว์เลี้ยงมานะครับ ก็คืออันนี้ผมจะใช้อันนี้ ให้เลือกอันที่2ครับ คือการเอาไปเล่นไปวางไว้ที่สวนหลังบ้าน โอเค แค่นี้แหละครับ เสร็จเลย ที่เหลือก็รอเวลาครับ แล้วพอ สัตว์เลี้ยงมาจะให้ผมจะกลับมาตัดต่อให้ดูอีกรอบนึงครับ โอเค เรามาดูว่าได้หรือยัง เมื่อกี้ได้ไปแล้วครับ แต่ผมอัดไม่ทัน ไม่มา ก็ยังไม่มา โอเค มาแล้วครับ โอ้โห ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ จะมา โอเค เราก็เลือกรับเลยนะครับ รับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง โอเค เราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเล่นเล่นไป เรากดออกมาดูที่สวนหลังบ้านนี่ บางทีจะมีให้สัตว์เลี้ยงเราแต่งงานกับตัวอื่นนะครับ ก็แต่งงานก็จะผสมกันออกมา เหมือนตัว tamagotchi เราเลย ประมาณนี้ครับ โอเค ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ